ตอนที่เก้า ตรวจสอบ อู่เยว่เดินไปข้างหน้าตบไหล่จูเก๋อเฉิน จูเก๋อเฉินถึงได้ดึงความคิดกลับมาได้ จากนั้นจึงกล่าวต่อว่า ครั้งนี้คุณชายรองถูกใครบางคนใช้แผนล่อเสือออกจากถ้ำ ที่แรกมีคนแต่งกายคล้ายคุณชายรอง ทำให้ข้าต้องแยกตามไป ในขณะเดียวกันก็มีคนแต่งกายเป็นข้า ทำให้คุณชายรองตกหลุมพรางที่มันวางไว้ พอข้ารู้ตัวก็ช้าเกินไปแล้วก้าวหนึ่ง เรื่องนี้ข้าต้องตรวจสอบให้ชัดเจน อู่เยว่เป็นหญิงฉลาด เมื่อได้ฟังก็เข้าใจในทันที นางกล่าวว่า เฉิน เจ้ากำลังสงสัยว่าข้างกายคุณชายรองมีสายแฝงมา จูเก๋อเฉินพยักหน้า กล่าวด้วยสายตาที่เยือกเย็น นอกจากเหตุผลนี้ สมองข้าก็มีเหตุผลอื่นมารองรับไม่ได้แล้ว อู่เยว่เองก็รู้สึกถึงความร้ายแรงของสถานการณ์นี้ดี หากว่าคนของตนมีสายแฝงมาจริง ก็เท่ากับว่าเป็นการเผยจุดอ่อนของตนต่อหน้าศัตรู ปล่อยให้มันมารังแก นางไม่ได้รู้จักจูเก๋อเฉินเป็นวันแรก กลอุบายและความสามารถของเขาในแคว้นเอ้าอวี้นี้ถือว่ายอดเยี่ยมที่สุด ไม่ว่าเรื่องใดที่เขาปักใจเชื่อหากไม่ใช่ก็ใกล้เคียง อู่เยว่กล่าวอย่างกังวลใจว่า ในเมื่อมีคนที่กำลังมองเราจากมุมมืด คุณชายรองอยู่ที่นี่ มิใช่อันตรายหรอกหรือ จูเก๋อเฉินกล่าวอย่างมั่นใจว่า สายผู้นี้แม้ว่าจะหลบหลีกสายตาผู้คนมากมาย จนสามารถหลอกล่อคุณชายรองออกจากหอจุ้ยเซียงไปได้ แต่เมื่อการลอบสังหารล้มเหลว เขาก็จะต้องรู้เป็นคนแรกแน่นอน คาดว่าคงต้องรู้เรื่องที่คุณชายรองได้รับบาดเจ็บเช่นกัน แต่ตอนที่คุณชายรองบาดเจ็บหนักจนสลบไม่ได้สติ มาปรากฏตัวที่หอจุ้ยเซียง กลับไม่มีศัตรูถือโอกาสมาโจมตีคุณชายรอง เจ้าไม่คิดว่ามันแปลกหรือ นี่สามารถอธิบายได้ว่า สายผู้นี้ดูจะมีมโนธรรมอยู่บ้าง ถึงได้แจ้งข่าวให้ศัตรูทราบ อู่เยว่จึงวางใจพร้อมถามว่า เฉิน เจ้าวางแผนตรวจสอบเช่นไร จูเก๋อเฉินกล่าวด้วยความมั่นใจว่า เริ่มตรวจสอบตั้งแต่องครักษ์เงา นักลอบสังหาร และหน่วยข่าวกรององครักษ์เงาที่ไม่มีภารกิจเมื่อคืน อูเยว่ เจ้าดูแลคุณชายรองให้ดี หากเกิดเรื่องใดให้องครักษ์เงาไปหาพี่อีชวน ข้าไปจัดการธุระก่อน โดยไม่รอให้อู่เยว่พยักหน้า เขาก็ทะยานหายไปพร้อมกับคนชุดดำสองคนที่ยืนอยู่หน้าประตู อู่เยว่มองแผ่นหลังของจูเก๋อเฉินที่หายไปอย่างมึนงง ทุกครั้งที่พวกเขาเจอกันก็จะไปมาอย่างรีบเร่ง โดยปกตินอกจากนางที่รายงานข่าวกรองของหอกุ้ยเซียงให้เขา จูเก๋อเฉินก็คุยกับนางเพียงไม่กี่ประโยค ในเวลาอื่นน้อยมากที่พูดคุยกับนางด้วยหัวข้ออื่นนอกเหนือไปจากเรื่องงาน ครั้งนี้ถ้าไม่ใช่เพราะคุณชายรองได้รับบาดเจ็บ เขาคงไม่ได้พูดคุยกับนางมากมายขนาดนี้ เขาเป็นชายที่ฉลาดคล่องแคล่วว่องไว รู้ว่านางคิดกับเขามาหลายปี ในขณะนั้นเอง ณ ห้องใต้ดินส่วนลึกของป่าไผ่ บริเวณจวนหนานกง เสียงตวาดลั่นของชายคนหนึ่งก็ดังขึ้นด้วยอารมณ์เดือดดาล
เจ้าพวกไม่ได้เรื่อง
ตามมาด้วยเสียงโครมครามของโต๊ะและเก้าอี้ที่ถูกทำลายจนแหลกละเอียดด้วยพลังจากกำลังภายใน ส่งผลให้คนชุดดำที่กำลังคุกเข่าอยู่ตรงหน้าเขาไม่กล้าแม้แต่จะหายใจ ชายในชุดคลุมสีเงินผู้นี้ ถ้ามิใช่สีหน้าที่บ่งบอกว่ากำลังโมโหกับความผิดพลาด แท้จริงแล้วรูปลักษณ์ของเขานับว่าสง่าผ่าเผย มีความสามารถและดูเอาแต่ใจ ข้างกายเขาคือชายวัยกลางคนที่ส่อลักษณะอันเปี่ยมไปด้วยอุบายล้ำลึก ชายวัยกลางคนผู้นี้ก้าวไปด้านหน้า กล่าวกับชายที่กำลังโมโหว่า
ไท่จือ เจ้าไม่ต้องกังวลไปพะยะค่ะ แม้ว่าจะไม่ได้ลงมือฆ่า แต่ครั้งนี้คงทำให้เขาบาดเจ็บไม่เบา ถือว่าได้ลงมือแทนพระองค์ไปบ้างแล้วพะยะค่ะ
ครั้นชายที่ถูกเรียกว่าไทจื้อได้ฟังสิ่งที่ชายวัยกลางคนผู้นี้กล่าว สีหน้าก็ดูสงบลงมาก แต่ยังคงกล่าวต่อไปเพราะปรารถนาจะระบายแรงกริ้วที่พลุ้งพล่านในอกว่า
ท่านลุง นี่คือทหารที่ฝึกเอาไว้ใช้ในยามจำเป็น ท่านดูพวกไม่เอาไหนพวกนี้ ตอนที่จะใช้งานเหตุใดจึงไม่มีประโยชน์เลยแม้แต่น้อย ข้าส่งนักฆ่าไปสามสิบกว่าคน กลับฆ่าคนเพียงคนเดียวไม่ได้ ท่านว่าข้าควรโมโหหรือไม่ ไม่รู้ว่าเลี้ยงดูพวกไม่ได้เรื่องพวกนี้จะมีประโยชน์อะไร
ชายวัยกลางคนที่ถูกเรียกว่าท่านลุง คือเฟิงหลาน พระเชษฐาของฮองเฮาในปัจจุบัน อัครเสนาบดีฝ่ายซ้ายแห่งแคว้นเอ้าอวี้ แน่นอนว่าไท่จือก็คือเอ้าเทียนอวี้ โอรสของฮองเฮา ท่านอัครเสนาบดีฝ่ายซ้ายกล่าวต่อไปว่า
อันที่จริงนี่ถือเป็นโอกาสที่หาได้ยากยิ่งพะยะค่ะ แต่ไม่คิดว่าเจ้าหนุ่มนั่นจะมีวรยุทธ์ลึกล้ำเช่นนี้ ต้านทานพวกเราจนเสียคนไปครึ่งหนึ่ง กระหม่อมคงประเมินความสามารถของเจ้าเด็กคนนี้ต่ำเกินไป ไม่คิดว่าคนของพวกมันจะหาที่นี่ได้เจอเร็วถึงเพียงนี้ ถึงขั้นทำร้ายพวกเราจนต้องยอมถอยร่นออกมา มิเช่นนั้นเจ้าหนุ่มที่ได้รับบาดเจ็บนั่น มีหรือจะวิ่งหนีไปได้ ครั้งนี้ถือว่าเขาโชคดีไป แต่ต่อไปจะไม่โชคดีเช่นนี้แน่พะยะค่ะ
ไถจือยิ้มออกมา คำพูดของอัครเสนาบดีฝ่ายซ้ายตรงกับสิ่งที่เขาคิดไว้พอดี ทันใดนั้นไถจือก็นึกบางอย่างขึ้นมาได้ จึงกล่าวกับอัครเสนาบดีฝ่ายซ้ายว่า
ท่านลุง สายที่เราส่งเข้าไปอยู่ข้างพวกเขาจะจัดการเช่นไร
ท่านอัครเสนาบดีฝ่ายซ้ายยิ้มออกมาอย่างโหดเหี้ยมตอบกลับไปว่า
จัดการฆ่าปิดปากเรียบร้อยแล้วพะยะค่ะ ยามที่ตกลงกับสายผู้นั้น เราสั่งแค่ให้มันไปล่อคนออกมา ไม่ได้บอกอะไรมากไปกว่านี้ ไม่ว่าพวกเราคุกคามเช่นไร มันก็จะไม่ปริปากแน่นอน กระหม่อมเกรงว่าสุนัขจนตรอกอย่างมันจะถอยหรือเรียกร้องแผนการครั้งต่อไป ในเมื่อแผนล้มเหลวแล้ว ด้วยความสามารถของจูเก๋อเฉินจะต้องรู้แน่ว่ามีสายแฝงตัวอยู่ กระหม่อมเกรงว่าสายผู้นั้นจะถูกพวกมันตรวจเจอแล้วทำเรื่องที่พวกเราจะเสียประโยชน์ อีกทั้งยังมีน้องสาวผู้นั้นอีก เพื่อป้องกันปัญหาภายภาคหน้า กระหม่อมเกรงว่าพระองค์จะต้องกลับไปจัดการด้วยพระองค์เองแล้วพะยะค่ะ
ไถจือยิ้มอย่างโหดเหี้ยม
แน่นอนว่าจะต้องเป็นเช่นนั้น ท่านลุงมีแผนต่อไปเช่นไรหรือ
แววตาของอัครเสนาบดีฝ่ายซ้ายเต็มไปด้วยแผนการ กล่าวออกมาว่า
ไทจือ พระองค์ไม่จำเป็นต้องใจร้อนเกินไปหรอกพะยะค่ะ เราต้องไม่แหวกหญ้าให้งูตื่น กระหม่อมมีแผนการชั้นยอดเตรียมไว้แล้วพะยะค่ะ
ไถจือพยักหน้าอย่างพอใจ จากนั้นจึงลุกขึ้น เดินไปตามทางเดินแล้วขึ้นรถม้ากลับวัง ในขณะนั้นเอง ณ ฐานที่ตั้งหน่วยข่าวกรองที่คุณชายรองให้การควบคุมอยู่ จูเก๋อเฉินได้แต่ขมวดคิ้วแน่น มองไปยังจดหมายที่ชิวเฟิงหัวหน้าหน่วยข่าวกรองมอบให้ เนื้อหาบนจดหมายทำให้เขารู้ว่าตนมาช้าไปกว่าก้าวหนึ่ง ทำให้เขาใจร้อนจนอยากจะปะทะกับศัตรู จดหมายฉบับนี้ของอาปู้ซึ่งเป็นลูกน้องผู้มากความสามารถของเขาได้ทิ้งเอาไว้ ในนี้เขียนสารภาพไว้อย่างชัดเจนนั่นก็คือเรื่องราวการทรยศหักหลังของคุณชายรอง บิดามารดาของเขาจากไปก่อนแล้ว และน้องสาวจึงต้องใช้ชีวิตกันอย่างอดอดอยากอยาก ต่อมาหัวหน้าหน่วยชิวเฟิงได้มาพบเข้า จึงจัดให้เขามาทำงานที่หน่วยข่าวกรอง มีข้าวให้เขากิน ทำให้พวกเขาสองพี่น้องสามารถผ่านวันคืนที่ไม่ต้องกังวลเรื่องปากท้องและที่พักอาศัยอีกต่อไป ในใจเขารู้สึกขอบคุณคุณชายรองเจ้านายท่านนี้เป็นอย่างมาก ทว่าก่อนหน้านั้นหนึ่งเดือน เพราะหน้าตาที่งดงามของน้องสาว จึงถูกไถจือองค์ปัจจุบันบังคับรับเข้ามาเป็นอนุ หลังจากที่เขารู้ก็ไม่กล้าไปบอกชิวเฟิง ดังนั้นตนจึงแอบลอบเข้าไปในวังไถจือเพื่อจะช่วยน้องสาว ไม่คิดว่ายังไม่ทันได้เจอน้องสาวก็ถูกองครักษ์จับได้แล้ว ตอนที่เขาคิดว่าครั้งนี้ตนคงหนีไม่พ้นแน่ จู่ๆชายวัยกลางคนผู้หนึ่งก็ได้ปรากฏตัว บอกว่าหากเขาช่วยจัดการเรื่องบางอย่างได้จนสำเร็จ ก็จะปล่อยน้องสาวและตัวเขาไป เมื่อได้ฟังที่ชายผู้นั้นบอกเรื่องที่ต้องการทำให้เขาจึงได้เข้าใจทุกอย่าง ที่แท้แล้วคนของวังไถจือรู้มาก่อนแล้วว่าเขาเป็นคนของคุณชายรอง จึงตั้งใจพาน้องสาวเข้าวังไถจือเพื่อล่อเขามา เขาไม่ทราบเช่นกันว่าถูกรู้เข้าตั้งแต่เมื่อใด พวกเขาเอาชีวิตน้องสาวมาข่มขู่ ให้ทำตัวเป็นสายแฝงเข้าไปแล้วล่อคุณชายรองออกมาที่ป่าไผ่นั้น แล้วยังให้เขาบอกฐานที่มั่นทั้งหมดอีก เขาจึงรู้ว่าที่แท้แล้วกลุ่มขององค์ไถจือแม้จะสะกดรอยตามเขา แต่ท่าทางจะยังไม่รู้ฐานที่มั่นของคุณชายรอง ดังนั้นจึงรับมือด้วยการไม่ยี่หระต่อความตายใดๆทั้งสิ้น ฝั่งตรงข้ามคงดูออกว่ามีเขาที่ตัดสินใจที่แน่วแน่ ยอมให้ความดีและความชั่วพังพินาศลงพร้อมๆกัน จึงไม่ได้บังคับและตั้งคำถามต่อ บอกเพียงว่าหากทำเรื่องนี้สำเร็จเมื่อไหร่ก็จะปล่อยตัวน้องสาวของเขาให้เป็นอิสระ ดังนั้นเขาจึงตอบตกลง หลังจากที่เขาจัดการเสร็จแล้ว ช่วงเวลาต่อมาก็มีนักฆ่าไล่ล่า เขาจึงรู้ว่าตนกำลังทำการค้ากับปีศาจ ความรู้สึกเสียใจประดังประเดเข้ามาในเวลาต่อมา ไม่รู้ว่ามีผีใดมาสิงดลใจ แต่เขาไม่ยอมตายเช่นนี้แน่ อาศัยความรู้ไม่ยินยอมในจิตใจ ในที่สุดก็จัดการนักฆ่าเหล่านั้นได้หลายคน ต่อมาเขาได้ยินข่าวว่าน้องสาวของเขาได้ฆ่าตัวตายด้วยการกระโดดลงบ่อน้ำไปแล้ว ตีให้ตายเขาก็ไม่เชื่อว่าน้องสาวจะคิดเช่นนั้น เขารู้ว่าหนึ่งในกลุ่มไทจือต้องเป็นคนลงมืออย่างแน่นอน หากเขาไปร้องขอความยุติธรรมให้น้องสาว แน่นอนว่าต้องกลับไปหาคุณชายรอง เพื่อยอมรับผิดและแสดงความรู้สึกผิดต่อบาปนี้ด้วยการตาย ตามที่ชิวเฟิงทราบ จดหมายฉบับนี้มีเด็กคนหนึ่งนำมามอบให้กับเขา เขาจึงถามเด็กคนนั้นว่าคนที่ฝากจดหมายมาให้หน้าตาเป็นเช่นไร เด็กน้อยบอกเพียงว่าเป็นขอทานผู้หนึ่ง เอาลูกอมมาให้เขาถือ ถือว่าเป็นค่าวิ่ง จากนั้นชิวเฟิงจึงไปตามขอทานผู้นั้นตามสถานที่ที่เด็กน้อยคนนั้นเล่า แต่กลับไม่พบแม้แต่เงาของขอทานในสถานที่ดังกล่าว ยามเมื่อได้เห็นลายมือบนจดหมายฉบับนี้ ชิวเฟิงแน่ใจทันทีว่าขอทานผู้นั้นคืออาปู้ปลอมตัวมา ในเมื่อนี่เป็นหนทางที่อาปู้เลือก เขาจึงไม่อาจขัดขวางได้ หากอาปู้กลับมาจริง คาดว่าหน่วยข่าวกรองก็ไม่สามารถปล่อยคนทรยศหักหลังผู้เป็นนายไว้เช่นกัน เรื่องของสายที่แฝงตัวมาจบลงไปแล้ว จูเก๋อเฉินเดาไว้แล้วว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นแผนกับดักของไทจือ ดังนั้นจึงไม่ได้ประหลาดใจเท่าใดนัก เรื่องราวครั้งนี้ถือเป็นบทเรียนที่ดีมาก ดูเหมือนว่าจะต้องมีการปรับเปลี่ยนภายในครั้งใหม่ ดูแล้วเรื่องที่เขาต้องทำยังมีอีกมากทีเดียว เช้าวันรุ่งขึ้น อู่เยว่เข้ามาในห้องของคุณชายรองเพื่อดูว่าเขาตื่นแล้วหรือยัง ไม่คิดว่าจะเห็นคุณชายรองนั่งอยู่บนเก้าอี้รอนางอยู่ก่อนแล้ว อู่เยว่จึงกล่าวด้วยความกังวลว่า คุณชายรอง เหตุใดไม่เรียกคนให้มาช่วยล่ะเจ้าคะ คุณชายรองตอบกลับว่า
ไม่ใช่เรื่องร้ายแรง เจ้าไปเรียกชิวเฟิงมาพบข้าที
เมื่ออู่เยว่ได้ฟังก็ไม่กล้าพูดมาก จึงรีบออกไปเรียกชิวเฟิง ผ่านไปเกือบหนึ่งเค่อ เงาดำเงาหนึ่งก็ปรากฏขึ้นในห้อง คนนั้นคือชิวเฟิง เมื่อเห็นว่าสีหน้าของคุณชายรองดีขึ้นมากกว่าครึ่ง จึงกล่าวอย่างดีใจว่า
คุณชายรอง ในที่สุดท่านก็ฟื้นแล้ว ช่างดีเสียจริง
คุณชายรองไม่มีเวลามาฟังเขาพูดไร้สาระจึงกล่าวต่อไปว่า
วันนั้นพวกเจ้าหาข้าเจอได้อย่างไร
ชิวเฟิงกล่าวว่า
ตอนแรกเจอดาบหยกของคุณชายรองตกอยู่ข้างๆก้อนหิน ต่อมาก็เจอหยกของคุณชายรองตกอยู่บนพื้น อีกทั้งไม่ไกลจากหยกมีถนนล้อมรอบ ข้าจึงคิดว่าคุณชายรองคงถูกคนช่วยไปแล้ว จึงกระโดดข้ามกำแพงไป พบเศษผ้าที่แม้จะย้อมไปด้วยเลือด แต่เห็นเพียงครั้งแรกก็รู้ว่านั่นคือเสื้อผ้าของคุณชายรอง ข้าจึงยิ่งแน่ใจว่าตนคาดเดาถูก หลังจากนั้นชิวเฟิงและหลันเยว่ก็แอบเข้าไปในห้อง เจอคุณชายรองกำลังยืนอยู่พอดี พวกข้ารู้สึกโล่งใจมากๆขอรับ
คุณชายรองกล่าวต่อว่า
ชิวเฟิงไปตรวจสอบผู้ที่ช่วยข้าไว้ และให้อู่เย่แจ้งจูเก๋อเฉินให้มาพบข้าด้วย
ชิวเฟิงเมื่อรับคำสั่งก็หายตัวไปอย่างรวดเร็วดุจยามที่มา คุณชายรองแม้จะกำลังนึกสงสัยว่าคนที่ช่วยชีวิตตนไว้นั้นเป็นทวยเทพมาจากแห่งใดกัน แต่สิ่งสำคัญที่สุดที่ต้องขบคิดอีกเรื่องหนึ่งก็คือ คนที่หลอกล่อให้เขาเข้าไปในป่าไผ่ผู้นั้น แท้จริงแล้วเป็นจูเก๋อเฉินหรือไม่ เหตุที่เขาสงสัยเพราะว่าเขากับจูเก๋อเฉินรู้จักกันมาเกือบสิบปีแล้ว เป็นไปไม่ได้เด็ดขาดที่จะทำเรื่องเช่นนั้น แน่นอนว่าต้องเป็นผู้อื่น ในเวลานั้นมีบุคคลในชุดเทาปรากฏตัวขึ้นที่ประตูอย่างรีบเร่ง คนผู้นั้นก็คือจูเก๋อเฉิน ชั่วพริบตาที่ได้พบคุณชายรองในแววตาก็เปี่ยมด้วยความยินดี แต่เมื่อเห็นสีหน้าของเขา จูเก๋อเฉินก็รีบปรับท่าทางให้จริงจังขึ้นมาทันที จูเก๋อเฉินกล่าวก่อนว่า
คุณชายรอง ครั้งนี้พวกเราถูกไถจือวางแผนเล่นงานขอรับ
คุณชายรองเมื่อได้ฟังก็รู้สึกโล่งใจขึ้นมา เหมือนว่าเขาจะคาดเดาได้ถูกต้อง ถ้าหากถามว่าในแคว้นเอ้าอวี้มีใครที่เกลียดเขามากที่สุด ก็คงไม่พ้นไถจือกับอัครเสนาบดีฝ่ายซ้ายแล้ว อาจจะเป็นเพราะเพิ่งตื่นขึ้นมา คุณชายรองจึงรู้สึกว่าในห้องค่อนข้างอบอ้าว เขากล่าวออกไปว่า
จูเก๋อ พวกเราไปคุยที่ด้านนอกเถอะ
จูเก๋อเฉินรีบตรงไปข้างหน้า ประคองร่างของคุณชายรองที่ยังอ่อนแรงเดินออกจากห้อง ฟังคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าจบเล่มหนึ่งแล้วนะคะ ต่อไปเจอกันเล่มที่สองนะคะ นิยายเรื่องนี้มีทั้งหมดสี่เล่มค่ะ ไว้เจอกันในตอนต่อไปค่ะ